วันนี้เราจะมาร้องคาราโอเกะของเพลงอ้ายมีเหตุผลของเปิ้ลปทุมราชนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนดูให้จบคลิปนะ เพราะตอนท้าย เรามีนี่ด้วยค่ะ คำท้าให้ท้าเพื่อนๆที่ไปมีช่องนะคะ หรือท้าช่องใครไปก็ได้ค่ะ ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายมีแค่เพียงเจียมตัว ก่อนจนหัวสิมาผัวพัน โปรดอย่าทิ้งความฝันที่อายเลยนะ บ่เคย ไผ ทั้งหัวใจอยู่ที่อาย มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวสา ต้อง มีแต่ความจริงจัง แต่ไม่ได้ไปอายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายนั้นเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายฮักเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี ว่าที่รู้ว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล จบกับเพลง ให้มีขอผลของเปิ้ลปทุมราชแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ้อที่ยาวบอกไว้ต้นๆว่ามีคำท้าเพื่อนนะ ก็คือท้าวินไปว่าวินกับแอลนะคะว่า อะไร วินกับแอลว่า ให้ร้องกอดครั้งสุดท้ายของเปิ้ลปทุมราชแล้วก็ แล้วก็อะไรเดียของแอลอันนี้ขอท้าแอลก่อนนะคนแรกผู้สาวขาเลาะให้แอลร้องคาราโอเกะผู้สาวขาเลาะมา แล้วก็ของวินก็ขอให้ร้องเพลงนี้เลย อ้ายมีเหตุผลของเปิ้ลปทุมราชค่ะ บ๊ายบาย